ทุกคนจะบอกว่านะคะที่เห็นหน้าแบบเนี้ยแต่ก่อนเคยเป็นสิวมาก่อนจ้าพอเป็นสิวตันเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นสิวอักเสบขึ้นมาและที่สำคัญผิวคือแพ้ง่ายไปแล้วผิวอ่อนแอมากๆค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามีเพื่อนเจนอะแนะนำครีมตัวหนึ่งมาชื่อครีมว่า Glow X ตัวนี้นั่นเองจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวของเจนนะคะดีขึ้นแข็งแรงขึ้นใช้แล้วเนี่ยผิวแข็งแรงขึ้นมากๆรวมถึงกับปัญหาสิวที่เจนเป็นอยู่ทุกวันนี้คือนี่เลยค่ะบอกเลยว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่จ้า Glow X ตัวนี้ลดมากๆใครที่แบบว่าอยากผิวหน้าดีแบบเจนนะคะแนะนำเลยค่ะ Glow X นั่นเองค่ะ